ไม่ใช่ป้อม
ไปป้อมไปป้อมโอ้น้องซื้อเจ้าเว้ยไม่ป้อมเนาะ
อืม อืม นี่ไอ้แนวนี้บ่ได้เอาตีนเหยียบดอก
เออเฮ็ดสมอ
อืม
โอ้เฮ็ดดีเออเฮ็ดแบบนี้
มันสะอาดกว่ากัน
โอ้
เมากับบ่เมา
เออ ล่างเอาสิ
อืม
ก็มีเอาสิ
อืม
โอ้เขาท่าเว้ย มุเฒ่าว่าเออ
อืม
พุ่มพุ่มปัญญาของมุเฒ่า
อืม บ่เฮ็ดออกสิมันเมา
โอ้โอ้
อืม
มีออกมาโอ
บีบน้ำบีบ้น้ำเมามัน บีบน้ำเมามันอืมกินแล้วมันวิ่งมันขี่มันท่า
มีห้องน้ำเมาเว้ย มันมองไปให้จริงวะ
อืม
แล้วมันก็สับเลยเนาะพี่น้องเฮา
อืม
สับไปดี
แซ่บ
เอาเป็นหนึ่งขึ้นมาโอ้
เบิดแล้วเทื่อนึง
นี่ครับเอาภาพบรรยากาศสดๆในเบื้องเด้อดูเฮียไป
เบิดแล้วอืม
ป้อม
อืม
อืม
หุ่นน้ำเมามันขุ่นๆนั่นมันออกนั่น
เฮียไปป้อมเฮา
อืม
ทั้งบ้านทั้งครบมาอยากได้มาเอาเลยครับพี่น้องทั้งคน บ้านใกล้บ้านเคียงเฮา เออไปมีกะว่าเป็นหยัง มีอยากก็มีอยากแล้วไป ก็แล้วถุงอันนี้ โอ้ครับมาทั้งพอดีครับในเบื้องคนพุทธเขา แล้วก่อนเราล่างแบบไหน ล่างแบบนิ้วว่าต้องไม่ใช้ถุงเลยบ่
อืม
แต่ก่อนนี่มองไม่ถุงนี่ล่างแบบไหน
เออบ่มีถุงมือถ้าเอามันนั่นได้ตัวมันมันรอดหนี้เบิด
โอ้มันหลอดนี่มัน
อืมอืม มันรอดอืม
โอ้มัน มันหลอดนี่เลยปานไม่ขาเนาะอืม
อืม
อืม
เวลาเขาเอาขึ้นเขาก็บ่ได้เศร้ายากเขาจับถุงมันมาเฮ็ดโลดอืม
โอ้ขึ้นเที่ยวก็ขึ้น
อืม
โอ้ขึ้นนะสิ
เออ
อืม นี่ครับคุณปัญญา นี่ครับห่อมือห่อเล่นห่อบุญ ห่อมือบุญ บุญนะฮะบุญเขาสาก
เออ
อ่า บุญเขาสากคือเป็นบุญเขาห่อใหญ่
อืม
เออห่อใหญ่เพิ่นว่า
อ่ะบ่อุปจ้ะ ล้างมันร้อนๆจังบ่เหม็นคือขี้
โอ้หน้าของหล่อน มันมีปอกบานนี่ เขาท่าไว้ใช่ไม่ใช่นี่ อันนี้เพิ่นล้างแล้วครับนี่ล้างแล้ว
อืมอันนั้นล้างแล้วกินได้นะ
ล้างล้างแล้วกินได้ อืมกินได้แล้วตอนนี้ โอ้กินไว้เลยครับเอาหนึ่งก่อนเลยครับบอกเผ็ดเออบอกเผ็ดหนึ่งหนึ่งก่อน
เออก่อน กินกินได้อยู่ กินได้อยู่บ่เบียบ่เมาดอก
<laughs>
บ่เบียบ่เมาแต่ว่าเฮากินสุก
กินสุก
คัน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 ล่างบ่ร้อนนั่น คันล่างบ่ร้อนนั่นสุกปานใดก็เมา
ว่า
เมาน้ำน้ำคุณมันนี่
มองไงซะมันเป็นทิพย์เลยว่ะ
กินดิบได้ให้ให้ให้จืดได้หรอให้มันจืดได้หรอ
แม่นนี่บ่ มันจืดบ่
เออ
โอ้ โอ้หายหักความบ่ กอยจืดก็ไม่จ้อยจืดไว้ มันเขาคือว่าไม่หอกกอยจืด
อืม
มันจืดแบบไหนมันจืดแบบว่ามันจืดเลยเนาะ
ว่าจืดบอกว่าจืดแก้เบี้ยแก้เมา
เออ โอ้แก่วิ่งแก่เมา
แก้เบี้ยแก้เมาเบี้ยเมาเหล้านั่นเอาไปแก้
โอ
อื้ม
ครับ
เห็นแต่ผัวแม่บ้านบ้านสตะเรามาฝานกินของหมอล่างอย่างอยู่นี่
อืม
ฝานเรายำจิจั่วจั่วจั่วกิน
โอ้ยกินได้ดิบเลยบ่
เออ แต่ว่าหัวน้อยๆดอกซ้ำน้ำผ้านี่
โอ้
แนวมันดับไปใช้วัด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 
โอ้ โอ้แนว แต่ว่า เวลาห้องก้นขึ้นแล้วบ้านนี้ เขาก็เอาฟังเลยเอาฟังเลยคือเก่าบ่
คุณขึ้นเอาจงไว้สักทอนนี่
อ๋อเอาคือเก่า
เปียกมันเขาฝานแล้วก็อันนั้นคือเก่าเกิดคือเก่า
บ่ บ่ โอ้ให้มันแพร่ไปเลยมันหายไป
อืมจังบ่หาย แต่ว่ามันมีในดอกมันมีในมันหล่นลงหันเกิด
เกิดคือเก่าเอามันสินั่งไหนมันเสียหัว
เออเกิดคือเก่ามันมีในมีดอก แต่ฉันเพิ่นสิว่าอัน ไปจะไปกินง่วน ไปกินง่วนผึ่งง่วนมิ่มเด้อมันเอาดอกกอยไปเฮ็ดน้ำหวาน โอ้ไปกินเฮ็ดง่วนมัน
เฮ็ดหน่วยมัน
เออเฮ็ดง่วนมันเลี้ยงเลี้ยงนั่น
มันได้เรียง
อัน
โอ้มาเข้าใจแล้วครับพี่น้อง
ง่วนผึ่งนั่นเลี้ยงเลี้ยงนั่นเออง่วนผึ่งง่วนนิ่มนั่นมันไปเอาดอกกอยโอ้ย
<laughs> มันเพิ่ง
ยามดอกกอยบานเพิ่นว่าอย่ากิน มันเมา บ่ตายดอกมันเมาซื่อๆ
โอ้เพิ่งบ่มาเอา
เออเพิ่งมาเอาดอกกอย
เอาเพิ่งเอาไปเอียงเพิ่ง
มันมันก็เอาไปเลี้ยงเฮ็ดเฮ็ดง่วนเฮ็ดอันนั้นมันเลี้ยงลูกมันตอนนั่นนี่
โอ
ก็ยัง้ว่าอันน้ำหวานอยู่หม่องนึงง่วนกับลูกอยู่หม่องนึง
โอ้
สิเห็นตัวห้างนิ่ม
โอ้เข้าใจเข้าใจว่า
ห้างผึ่ง
โอ้ ครับ มันจังซี่ตัวแม่ผมก็บ่รู้จักเนาะ อืมเพิ่นก็เอาไว้เงิน คนเอาไว้ได้บ่
มันเอาไปเฮ็ดง่วนมัน เพิ่งนั่นมาตอมมันมาตอมแล้วมันเอาติดขามันไป
โอ้ยผู้เฒ่าเฮ็ดครับ
นั่น
เออรุ่นต่อไปมีบ่น้อเฮ็ดก้อยเฮ็ดหยัง
เห็นบ่ นี่
ให้เบิ่ง
น้ำมันน้ำเมามันมันออกขุ่นๆ
อืม เฮาเวลาล้างล้างให้มันน้ำสะอาดน้ำมัน
เอ้ยก็น้ำนี่แล้วน้ำฝนนี่แล้ว
น้ำฝนเออต้องล้างให้มัน ให้น้ำใสสำราญเด้อว่ะ
เออ
โอ้ปาน้ำเออ อืม ครับ ครับภูมิปัญญาท้องถิ่นเฮาครับพี่น้องเฮา นี่ล่ะก้อย
เฮ็ดบ่เป็นเจ้าก็เมาคือเก่าหั่นล่ะบ่แม่นนั่นมัน
ครับมันต้อง
มันคมบ่ได้แล้วก็ มันใส่เกียร์บ่พอมันก็เปีย
แต่ว่ามันต้องใช้จักมื้อในการเฮ็ดนี่
นี่มื้ออื่นก็สิเอาขึ้นได้แล้วนี่
มื้ออื่นก็ขึ้นได้แล้ว
อืมอืม
อันนี้สิล้างมื้อนี้บ่ขึ้นบ่นี่
บ่สิแซ่อีก
ใส่อีกโอ
สิไปอัน้ สิเขาไปฝากเคอรี่ไปสารคาม
โอ้ ล้างมื้อนี้ล้างจักเทื่อนี่
ล้างแล้วนี่ละมือที่สาม
มื้อที่สาม
เออเอาขึ้นจากเกียร์
โอ้ใส่เกลือนิดนึง
บ่นิดแล้ว กระสอบเจ้าพู้นแล้ว
อ้าว โอ้ใส่เกลือหลายปานนั้นบ่
โอ้ยบ่หลาย
มันบ่เค็มบ่
บ่แหลมก็บ่เข้มแล้วเนาะ
อ้าว
เข้มนั่นล่ะแฮ่งดี
บ่
คันมันบ่ถือเกียร์แล้วมันก็แข็งแกแด
โอ้หรือว่ามันสิเป็นย่อยๆบ่
เว้ยมันสิคมได้จั่งซี้บ่มันปอดแปดปอดแปดเปียเบิดตัว
โอ้ ใส่เกลือหลาย บ่ผิดนะมั้ย
บ่ผิดเออ
อ๋อครับบ่รู้อ๋อคือรู้จักเองนี่
ที่แรก ที่แรกเขาเขาฝันไหมไหม เขาแท้เกียร์
อ๋อ ฝันว่าไม่ใส่เกลือเลย
เออ
อืมห่อเอาเกียร์มาหลุมลงนี่น้ำใส่กวนกวนกวนเอาห่อว่างใสเลยบาดนี้
อ่า อือทำท่าคือเนาะ
อืม
<laughs> ครับพี่น้องเฮาภูมิปัญญาท้องถิ่นนี่ล่ะแต่ก่อนนี่ ข้าวบ่มีกินเนาะ
อืม
เพิ่นว่าข้าวบ่พอกิน
เพิ่นกินกอยนี่แล้ว
ไอ้กินก้อย ว่าซั่น
นี่ ผู้บ่าวเขาจังว่า สาวน้อยอึดเขากินก้อยก้อยเขาป่าโอ้
บ่
บ่
ยก้อย
อืมไม่
แม่น
อ่อน
อิหยังเนาะพญาเนี่ย
สารให้อึดเขากินกอยก้อยเขาบอน
อืมก้อยเขาอ่อน
บ้าวเขาโจ้น้ำดินก็บ่ทัน
อืม
เขาเจ้าล่ำเลาะบ้านแต่กี้
อืม
อ่า
จั่งซั้นบ่พญาย่อย
มันอึดมันอยาก
เออ
ครับมันก็คือว่าจั่งซี้เนาะมันมัน จั่งซี้เนาะดำนามันก็ยากยากแหน่เนาะ
มันบ่มีปุ๋ยมีฝุ่นเครื่องมือก็บ่พอ
บ่มีปุ๋ยฝุ่นคือซุมื้อนี้นาก็บ่ได้ปรับปรุงคือ ซุมื้อนี้ก็เลยจึงจึงก้อยแทน
อืม
จึงก้อยแทนข้าว
อืม
แทนได้อีหลีครับอีหลีอีหลีผมเคยกินมาอยู่
ไอ้ที่ เอาเฮ็ดหน้ายังบ่
ครับ
พัฒนาจังได
อืมน้ำนี่มันเหม็นอืม
โอ้เข้าท่าเข้าท่าเลย ครับ